และนี่คือแม่เล็บยาว เขาเลี้ยงดูฉันมา แล้วก็เป็นอาจารย์ที่คอยฝึกวิชาให้ฉัน เป็นเหมือนกับแม่แล้วก็อาจารย์ในคนเดียวกันเลย
โซนิกเดี๋ยวใครมาเห็นจะแย่นะ
ไม่มีใครเห็นหรอกฮะ ผมเร็วเกิน และก็อยากเอานี้มาให้ด้วย
หมอบลง
พลังอันยิ่งใหญ่ มักจะเป็นที่ต้องการของเหล่าวายร้ายเสมอ และฉันพาพวกนั้นมาถึงบ้าน
ฟังดีๆนะโซนิก ตัวเธอเองมีพลังที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต และก็ต้องมีคนตามล่าพลังนั้น ทางเดียวที่จะมีชีวิตรอดคืออยู่อย่างหลบซ่อน โลกนี้นะอยู่อีกฟากหนึ่งของจักรวาล อยู่นั่นน่าจะปลอดภัย
ผมไม่อยากไปโดยไม่มีคุณ
ต้องไป แหวนพวกนี้เป็นสมบัติติดตัวที่สำคัญยิ่งชีพ ถ้าใครพบเจ้าแล้วก็ใช้มันซะ และก็อย่าหยุดวิ่ง ไปเร็ว
ไม่เล็บยาว
ลาก่อนโซนิก
ไม่นะ ไม่